ครับผมขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผม ครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามหาแนวทางเด็ดๆดีๆกันเช่นเคยนะครับผมโชคดีนะครับวันนี้เรามาเจอพ่อโกนะครับผมมักกะทายก ที่ วัดนะครับผมนะครับวัดไม่ขออนุญาตไม่เปิดเผยนะครับเพราะว่าปู่ไม่อยากเปิดเผยนะครับเนาะ ครับเพราะว่าเข้ามาทุกงวดนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมเป็นเลขสูตรนะครับเป็นเลขสูตรนะฮะปู่ทำเองนะครับแต่ว่าปู่จะให้พ่อโกเป็นคนปล่อยนะครับพ่อโกก็คือเป็น มักกะทายกนะฮะที่ดูแล ภายในวัดนี้นะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเลยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางของปู่จะเป็นแบบไหนเดี๋ยวพ่อโกจะเล่าให้ฟังนะครับเนาะ ครับผมโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับผม
ค่ะสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อหยังน้อค่ะนี่
ครับ
พ่อสมใจครับ
โอ้ค่ะ เป็นผู้ติดตามปู่เพิ่นมาตลอดเนาะ
ครับผม
ปู่
เอาเป็นว่าปู่นิรนามเนาะ
ครับปู่
ครับ
เพราะว่าปู่เพิ่นบ่ออกกล้องจักเที่ยบ่
นิรนาม
ครับผม
เพิ่นไปปล่อยมาหลายหม่องแล้วบ่ค่ะพ่อ
โอ้ยลายหมองเลย
ไปสร้างวัดหลายวัดแล้ว
เข้าบ่ค่ะพ่อเพิ่นปล่อยมา
เข่าดิเข่าดิคน
ค่ะ บาดนี้นี่เป็นจั่งใดพ่ออัน
กับ
ได้ตัวใดมาเนาะฝากตอนพี่น้อง
เพิ่น กับพันเห็นอันนั้นเนาะว่าเพิ่นเขาว่าเห็น นี่ล่ะคือจัง8083นี่ล่ะ
หึ
ว่ามันแม่นน่ะนะ
เป็นฝันบ่ค่ะหรือจั่งใด
ครับเป็นเพิ่นเห็นอยู่ในไอ้ ขันนิมนต์นี่หยังไปนะ
ครับ
อะไรลักษณะนี้นี่เพิ่นคือเขียนไม่บอก
เพื่อนเขียนไว้
เพิ่นเขียนใส่ขี้ดิน
ครับ ถ้าเพิ่นเขียนใส่จีไม่นี่
ตัวใดค่ะพ่ออัน
80
880 หรือ83ครับ
82มีไหมครับพ่อ
มีครับเพราะว่ามันเป็นเลขสี่นี่มันเนี่ยมันมนจังซี่
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยมัน
ปู่เพื่อนเขียน
เป็นเลขศูนย์ไง
ค่ะ
เนี่ยมันก็เป็นเลขสองอยู่นี่
ครับ
อืม
แล้วปูก็ตีไปตัวนี้ตี8 82 83นี่
82 83
ครับผมแล้วก็8 82 83นี่ก็80 83นี่ครับ ก็ตีไปจังสัน
ก็มี
82 83
ครับ ครับผม
8
80 83
ครับมันอยู่นี่แหละ
บ่ต้องเบิ่งทางใดเนาะจั่งสิเบิ่งออกเลยเด้
คือปู่มาเขียนให้แล้วก็ปู่ก็ไปเลย
ครับผม
โอ้
ปู่นิรนามค่ะ
ครับ80 82 83
ครับผม
ผู้เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเขียนใส่ดินนะคะ
ปู่เป็นคนเขียนไว้นะครับเนาะ
ผู้เขียนไว้
เขียนแล้วก็ไปเลยค่ะ
ครับ
เพิ่นบ่เว้าดูค่ะ
เขียนไว้กับไปเลยเพราะเว้าเด้เพิ่นบ่เว้าดู
อืม
จุกเอ้ยจุก คนบ่นั่น
พ่อถืกบ่ค่ะถืกนำปู่จักเที่ยบ่ไปนำปู่
ผม ก็บ่ได้เล่นนะผมเพราะว่า
อืม
บ่ไปทางนี้นะ
ครับ
โอ้ติดตามซื่อๆ
อืม
ได้จับซื่อๆแต่ว่ามีงวดนี่แหละ ก็คิดว่าที่อยากเอา
มักบ่ พ่อมักตัวใดค่ะ
พ่อมัก8พ่อมัก85
พ่อมัก 85
อืม
พ่อมัก85บาดนี้เพิ่นเห็นมาที่หลังนี่เพิ่นก็เลยมาเขียนตัวนี้
ครับ
เพิ่นเห็น
อืม
อันนั้นของผม
พอของพ่อนี่ก็คือ 85 85นะครับเนาะ
885ครับ ครับผม
อืม
มันไปสั่นนะ
พ่อฝันบ่ค่ะเอามาแต่ไส85ฝันว่าจั่งใดพ่อบาดนี้อยากฟัง
วันว่านี่ละอัน ทางพระทางภูมิเฮานี่ละ
ครับ
ค่ะฝัน
เกี่ยวกันนี่ละ
ครับผม
ฝันว่าพระเอามาให้
เพิ่นกับทุกที่เพิ่นกับแบบนี้ละภูมิอยู่นี่ละ
อืม
ปู่ย่าอยู่นี่ละ
ค่ะ
ครับ
ภูมินี่ละ
พ่อฝันว่าภูมิอยู่นี่เอาเลขออกมาบอก
ครับ มันนั่นเลยดอก
เพิ่นมา
มันนั่นกระซิบเลยดอก
กระซิบบอก
เพิ่นมาเขียนเป็นตัวโอ้กระซิบ
บ่ ได้ให้ในความฝัน
ครับ
เขาก็เลยจำเอา
ฝันว่าเพิ่นมากระซิบใส่หู กระซิบว่าจั่งใดค่ะ
ก็ว่านี่แหละ
เลขสิออกนี่85นี่
85นี่ล่ะ
โอ
ผม
้
โอ้โห
ค่ะพ่อสมใจเพิ่นกะ มีเส้น
ครับ
หามาปฏิบัตินำปู่นิรนาม
ก็เลยมาบ้าว่าก็รถ ว่าสิลองเบิ่งนี่ล่ะ
ครับผม
ค่ะ
สิลองเบิ่งว่า คันเพิ่นอยากให้เฮา นั่นเด้เพิ่นสิมานั่นโลดคันเข้ากันกับเพิ่น
ครับ
คันผู้บ่เข้านั่นคือว่า เฮ็ดผิดเฮ็ดหยังนี่สิเจ็บท้องเจ็บไตสิอยู่บ่ได้โลดบ่ว่าพระว่า หยังล่ะ
ภูมิวัดเรานี่นะครับ
ผู้มันเล่านี่
โอ้ครับผม
แข็งบ่ค่ะ
แข็ง
โอ้
โอ้ขนลุกพี่น้อง
ปู่ย่านี่ แข็งนี่ภูมิ
คันเพิ่นอยากให้เพิ่นมาเข้าฝันพ่อโลด
เฮาเพิ่นเฮาดีเฮาทำดี
อืม
คันเพิ่นทำดีเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็ นั่นเลย
ค่ะ
คันไปทำบ่ดีกับมาบ่ทันพอ3-4มื้อก็เจ็บท้องเจ็บไส้เจ็บบัดนั้นเป็นอันนี้โลด
ครับ
บัดนี้ซั่น
อืม พ่อมาอยู่นี่เคยเห็นจักเที่ยบ่ค่ะ
ฮะ
เคยเห็นแปลกๆบ่ปู่
บ่มีหยัง เมื่อวานเขาก็เผาผีก็ อยู่นี่ก็กับบ่มีหยังบ่มีหยังเฮาทำดี
อืม ค่ะ
เฮาทำดีอย่าไปเกี่ยวกันกับเขาเขาก็ไปพ่อเขา
ครับ
เฮาก็อยู่พ่อเฮาเฮาก็ไปติดตามพระติดตามปู่
อืม ค่ะ
อย่าไปลบหลู่เขา
ค่ะ
เขาก็อยู่ส่วนเขาบ่ล่ะ
ค่ะ
ครับผม
เฮาก็อยู่ส่วนเฮาเฮาก็ไปไผไปมัน
อืม
เฮาเป็นมนุษย์เขาก็เป็นแค่วิญญาณของผี
อืม
ครับ
อย่าไปยุ่งเกี่ยวเขาแล้วฉะนั้นเขาก็ต้อง เข้ากันกับเฮา คันเขาอยากได้หยังก็มาเข้าความฝันเฮา
ครับ
อ้อ
โอ้ยอยากได้สังฆทานเฮ้ยอยากได้หยังก็ต้องมาเข้าความฝันเฮาคือกัน
ค่ะ ค่ะ
นั่นล่ะ
งวดนี้มากระซิบบอกใส่หูพ่อ
ก็คือว่าซั่นล่ะก็นี่
85บ่ค่ะ พ่อกลับบ่
85บาดนี้ปู่มาเห็นอยู่ขันนิมนต์
ขันน้ำมนต์
ค่ะ
ขันนิมนต์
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 นิมนต์เขานิมนต์ไอ้
ขันนิมนต์
ไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้นะ
โอ้โห โอ้โอ้ครับครับ
ค่ะ
เพิ่นได้เห็นนี่เพิ่นมาเขียนไว้ให้นะ
ตัวใดก็แน่ครับพ่อ
ก็นั่นล่ะ
เบิ่งบ่ออกเลยพ่อตีให้
ก็82 85โอ83 80นั่นนะ
82 83
อืม
80 ครับนั่นล่ะ
80
แต่85ตัวของพ่อมักแม่นบ่
ถ้า85ตัวของพ่อมัก
ค่ะ
อืมพ่อสมใจมักค่ะ
เนี่ยพอมักตัวเดียวนะเพราะว่าที่ซื้อ8558
ครับ
บนล่างเท่านั้นบ่ซื้อหลาย
ค่ะ
สิลองเบิ่ง
อันนี้
หาเทีย
ครับ
มันเป็นคือจัง ผู้เพิ่น
ครับ
ของเพิ่น
อันนี้ปู่เขียนไว้แล้วปู่ก็
ปู่เขียนไว้แล้วปู่ก็ไป
ครับผมคือ
เพิ่นก็ว่าเขียนไว้แล้วก็ไปเลยเพิ่นบ่ได้เว้าลำไรหยังเด้
ครับเพราะว่าปู่ก็
อืมค่ะ คือเพิ่นไปปล่อยมาหลายหม้องแล้ว
โอ้ยเพิ่นให้ว่าได้อยู่ ทุกงวดครับทุกงวดครับ
ซุหม้องเพิ่นเห็นเพิ่นก็บอกญาติโยมไป
โอ้เพิ่นได้ทุกงวดเลยเหรอพ่อ
เพิ่นได้ประจำนี่
อื
บ่
ม
ภูมิอยู่กับเพิ่น
อืม
โอ้
ภูมิฮักเพิ่นภูมิย่ำแม่นี่
ครับ
ค่ะ
ภูมิกับปูนี่
ค่ะ
ภูมิพญานาคเหรอครับ
ภูมิที่วัด
ก็จะเป็นช่วงนั้นแหละพุ่นสายพุ่นเพิ่นเดินสายพุ่นครับ
ภูมิพญานาค
โอ
ภูมิ้ เดินสายหัวพุ่น
ครับคือปู่เนี่ยถูกตลอดบอกญาติโยม
ค่ะ
ตู้นี่ซื้อถือได้ เพิ่นถือได้
ค่ะ
แต่ว่าซุ่มไม่ออกซุ่มยังก็ซื้อก็ นั่นคือการ
อ
ก็เป็นบางงวดืเนาะ
ครับ
ม แสดงว่า
ครับผม
มันก็บ่แน่นอน
อั่น เลขลับๆบ่ให้เปิดเผยเลยตัวนี้
บ่
รู้เฉพาะผู้ใกล้ชิดผู้
อืม
เฮาเฉพาะผู้ใกล้ชิดครับ
ที่มา มาจังหันมา อั่น วัดจั่งซี้บ่ค่ะจั่งรู้
ครับมื้อนั้นเพิ่น มื้อวันศีลว่ะ เพิ่นก็บอกตกไปเลยล่ะ
เออตัวใดค่ะ
อืม
ฮะ
งวดก่อนบ่
ว่ามื้อวันศีลนั่นเพิ่นก็บอกเอาเด้อ เอาเด้อเห็นบอกบทมาออกบอกหมดผมนี่ละ
ตัวใดค่ะเพิ่นบอกมา
ก็นี่ละก็ที่ตัวผมมา
โอ
โอ้ 80
นี่ละ85 นี่
้
82 83
85
ครับ85นี่
85
นี่เลขพ่อ 85 80 82 83
อันนี้ละ อันนี้เพิ่นมาใหม่
ครับ
เพิ่นเห็นอยู่ในขันไอ้ นิมนต์
ขันนิมนต์นะครับไม่ใช่ขัน
ค่ะ
ครับ
น้ำมนต์เนาะอืม
แต่ว่า 82 85
ขันนิมนต์
ครับ
โอ้ย ตรงกันกับต้นไม้อันฟ้าผ่าที่เราไปเอาเนาะ เราเลขธูปเพิ่นได้
อืม
528อุ้ย คือตรงกันแท้ล่ะพ่อ
นั่นแหละ
อืม
นี่มาของเพิ่นดอกนี่
ครับ
ค่ะ
อันนี้มาของเพิ่น
อันนี้ของปู่เนาะของปู่
เพิ่นเห็นอยู่ใน
อืม
ขันนิมนต์ไม่ใช่ขันน้ำมนต์
ครับขันนิมนต์นะครับ
ค่ะ
ขันนิมนต์
FC ครับอ
ขันนิมนืต์
ม
ครับเพิ่นมามนต์ไป ไอ้จังไปเผาศพถึงจังไปเทศไปนั่นนี่สินะขันนิมนต์เพิ่นมานิมนต์นะ
อื มค่ะค่ะ
เพิ่นเห็น เนี่ย
ครับ
ค่ะ
เพิ่นเลยเขียนไว้
ค่ะ โอ้ยค่ะ
นี่เท่านั้นแหละ
ขอบคุณ ขอบคุณพ่อ
ครับผมครับ
ครับ
สมใจเด้
ขอบคุณพ่อสมใจ
ผมครับผมครับ
อค่ะที่เว้าสู่ลูกหลาน
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับครับผม
ฟังค่ะ
โชคดีโชคดี
มาสร้างอีหยังก็ค่ะซอยปู
คือว่าเพิ่นเอามารักษาอยู่ในนี่มาทำความสะอาดเด้อมาอยู่กับผู้
โอ
เพิ่นเห็น้ดีเห็นชอบ
ค่ะ
แล้วครับบ่ คนอื่นออกบ่คือจัง พ่อ
ค่ะพ่อสร้างอีหยังก่อน คือว่าพระประธาน
โอ้นั่นพระประธานนั่น
โอ้พ่อมาสร้างพระประธานซอยพร้อม
นั่นพระประธาน พระประธานนั่นถ้าว่าผมงวดนี้ถ้าว่าผม
มีโชคมีลาภ
ได้มีโชคมีลาภอยู่ในนี่คือจัง คุณปู่คุณย่านั่น ผมสิเฮ็ดนี่นะผมสิเฮ็ดหัวเนี่ย
โอ้รั้วยัง
หัววัด
ทำรั้วนี่ครับรั้วเดี๋ยวท่านนี่นี่ได้แค่นั้นยังคือว่าสิเฮ็ดให้รอบนะกันได้ว่า
ไม่มี
โอ
โชคดี
ครับผม
้ค่ะจุดประสงค์ของพ่อ
จังซี่ คือว่านี่ล่ะ
ครับ
กราบไหว้คือว่าจังซั่นผมบ่เอาไปไส
ครับผม
คันผมได้
ค่ะโอ
ผมสิสร้าง้ นี่เลยสิสร้างรั้ว ให้รอบ
โอ้ถ้าถูกตัวนี้
ค่ะถ้าถูกตัวนี้ละ
ถ้าได้ตัวนี้คือจัง
ค่ะ
ยาแม่วะคือ
โอ
ครับผม
จังยาวะ
้ค่ะปู่เพิ่นสิให้พ่ออยู่ดอกปู่ย่าอยู่นี่เนาะพ่อก็ตั้งใจเนาะ
เพิ่นก็ว่าผู้ใดก็ ว่าโอ้เขามาอยู่นี่คือโชคดีแท้เจ้า มีตะปูครับผู้สอบมีตะปูถามหา
อืม
เมื่อคืนนี่ก็ ฝันแต่อยู่ในนี้ละ
โอ้ภูมินี่ละมา
ครับผม
ผู้เรียนว่าครับนี่
บอกนอนอยู่นี่บ่ค่ะ
โอ้พ่อนอนอยู่นี่
กุฏิผมครับผมกุฏิผม
โอ้จำวัดคักแน่ได้ตัวนี้พี่น้องนอนเฝ้าอยู่นี่พร้อม สิสร้างกำแพงว่าสันทอกระตือกงวดนี้
ว่าที่ทางกำแพงกันผมได้
สาธุเด้อพ่อให้เขาให้
โอ้สาธุครับ
โอ้ยเขา
ถือกมันหมานเด้
นี่แหละผมเดียวตรงนี้แหละ
อออดใจซอยเด้อค่ะเด้อ
ว่าจะไปกับผู้
ครับผม
ไปร้อยไป
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของ ปู่นะครับผมปู่ หลวงปู่นิรนามนะครับผมครับ มีมาเพิ่มนะครับผมที่ปู่มาบอกเองเลยนะครับผมก็มี กันไว้นะครับเนาะ832แล้วก็50นะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมอันนี้มาเพิ่มนะครับมาเพิ่มแบบด่วนๆเมื่อกี้ปิดคลิปไปแล้ว ปู่บอกว่า เขียนตัวนี้เพิ่มลงไปด้วยเนี่ยฮะ85คือปู่เน้นนะครับ ครับผม นี่นะครับ ครับขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังนะครับผมอย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ